สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็จะมาดูผลสรุปอีกรอบนึงเนาะแต่ว่าน้องหวึงก็ได้สรุปไปรอบรอบนึงแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ผลออกก็คือ สอง เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เนาะ อ่า สอง เจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า สอง เจ็ด เจ็ด สอง น้องหวึงก็บ่มี พี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันก็มานะคะ สอง เจ็ด ส่วนแปดก็มาแต่แปดนะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่งไม่มีเนาะ ตัวเด่นมานะคะ ทั้งแปดทั้งสอง วิ่งรูดที่เจ็ดมานะคะ อ่า ตารางกำลังวันก็มาสามตัวเนาะ แล้วก็ตัวเจาะนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเจาะน้องหวึงเข้าตัวกลับนะคะ ตัวที่เน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่น้องหวึงชอบด้วยเนาะ อ่า ให้ไปที่สองศูนย์ออกศูนย์สองนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าบนตัวกลับนะคะ ส่วนสองเจ็ดล่างของหกตัวนะคะ น้องหวึงก็ไม่มีเนาะ หลุดไป ดูสิพี่น้องสามตัว จะมีหนึ่งสองศูนย์จะได้โต๊ดหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เป็นสองสองศูนย์ที่น้องหวึงให้ไปนะคะ ใกล้มาทุกรอบแต่ไม่เข้าสักทีพี่น้องจ๋า อ่า สำหรับท่านที่เล่นห้าตัวเนาะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดก็จะเข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ เล่นแต่ส่วนมากก็สี่ตัวกับหกตัวนะคะ ส่วนแปดหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นแปดมานะคะ ดูแปดน้องหวึงไม่เอาแปดหนึ่ง มีแต่แปดสองกับแปดสี่เนาะ ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ของงวดวันที่หกก็เข้าไป อ่า สองศูนย์ เข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าไปแค่ตัวกลับนะ ก็ต้องกลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตารางกำลังวันก็มาแค่สามตัวเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่เก้านะคะ วันที่เก้านะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ อ่ะ มาดูตัว เด่นกันนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเขียนนี้เอียงนิดนึงแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเขียนเสร็จจะยกให้ดูเด้อพี่น้องจ๋า อ่ะ ตัวเด่นก็คือ สี่ แปด แล้วก็เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า วิ่งรูดที่สามกับศูนย์ อ่ะเดี๋ยว ลืมขีดตารางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้องขีดตารางแป๊บหนึ่ง อ่ะตามต่อนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเด่นนะคะตัวเด่นก็มีสี่มีแปดมีเจ็ดแล้วก็วิ่งรูดที่สามกับศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า อ่ะสี่นะคะ ศูนย์ สาม หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะตารางกำลังวันเนาะ แล้วก็มีแปดมีหกนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะใครชื่นชอบในตารางกำลังวันก็สามารถจับได้นะคะ เพราะว่าบางทีน้องหวึงอาจจะจับพลาดเนาะพี่น้องจ๋าชื่นชอบตัวไหนก็สามารถ อ่าหยิบไปพิจารณาได้นะคะส่วนตัวเจาะนะคะตัวเจาะน้องหวึงก็จะมีสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เก้านะคะ ส่วนสามนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้นะคะตัวเด่น ตัวเด่นตัวเด่น น้องหวึงจะเจาะแค่สามตัวนี้นะคะอันนี้หรือใครจะเลือกตัวไหนก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนสามก็จะมีสามศูนย์ สามห้า สามเก้านะคะ ศูนย์ก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่าส่วนชุดกันนะคะชุดกัน อ่า ใครที่ไม่ชอบที่น้องหวึงจับก็อย่าลืมเด้อพี่น้องจ๋าจับในตารางกำลังวันเนาะเอาตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ถ้าไม่มีในตารางกำลังวันแต่ก็ชอบนะคะพี่น้องจ๋า อ่าเก้าห้าเก้าเจ็ด หกเก้า สามสี่ แล้วก็สามหกนะคะพี่น้องจ๋าเก้านี่ก็มักนะคะ ขอเพิ่มตัวหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าขอเพิ่มมาอ่าชุดกันตัวหนึ่งเนาะก็คือสี่หกนะคะ อ่าถ้าใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋า เอ้าลืมสามตัวพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถ ใส่ละ อืม น้องวึงก็ต้องให้ชุดสามตัวด้วยเนาะ ครั้งที่แล้วให้ไปสองสองศูนย์มาออกหนึ่งศูนย์สอง สิได้ตูดกับอะไรเนาะพี่น้อง อืม อ่ะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวดูสามตัวก่อนเนาะ สามตัวนะคะ ห้า สี่ เก้า เดี๋ยวนะคะพี่น้องจะเด่นบน เจ็ด สาม เก้า แล้วก็เก้า ศูนย์ เจ็ด อ่า อันนี้คือสามตัวนะคะ ให้แค่สามคู่เนาะ ให้แค่สามชุดนะคะ อ่า ส่วนตัวที่น้องหวึงชอบก็คือ สี่เก้า สามเก้า ศูนย์เจ็ด นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชอบ หกเก้า สามสี่ นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้คือชุดสองตัวบนล่างเนาะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ พี่น้องจ๋า อาจจะหลายตัวนะคะ แต่ว่าก็เลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ชื่นชอบตัวไหนก็สามารถ เลือกดูได้นะคะ อันนี้คือชุดสองตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็สามตัวเนาะ ของงวดวันที่เก้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า ส่วนชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงลงให้เนาะ อ่า ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนเนาะ กระสันบ่ท่านมูเด้อพี่น้องจ๋า อ่า ก่อนออกไปนะคะ น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ พี่น้องจ๋า เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ